ฉัน
เออเพราะธรรมดานะคะ
เป็นจังไดบ่ธรรมดา
เออเรื่องบางหนามันเนี่ยนะ <coughs> พ่อกอกวอกเนี่ย ง่ำทีละไว้ปันวอกกูเลย
ไปว่าพวกเจ้าคือคือโจรหั่นล่ะ
ฮะ
คือโจรในหนามันบ่คือพระเอก
บอยถึงหน้าเขาจะเหมือนโจร
ทำไม
แต่เขาก็อ่อนโยนแต่จุดซ่อนเลน
โอ้ย
นะพ่อ บอกบอกเลยครับ
มันคือพอดีตอนเป็นเบ้าเถอะ
โอ้ย คิงมึงจะว่าจังสันกูขอร้องเถอะ
นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่นะลูกมื้อนี้พ่อไปใส่เขาพร้อมกัน กอบกู แต่จะซื้อกูกับพ่อ
สงสารคุณแม่แกส่งฉันเร
นั่งอียู่เฉยไม่ต้องทำอะไรนะลูก
ยน ฉันก็ภาคเพียรตั้งแต่เริ่มเรียนอนุบาล จนจบประถม ก็สมกับความต้องการ ทุกชั้นนั้นนะสอบผ่านไม่คิดว่ามันจะมา ผัดจ
เสียงดีตัวละเนาะ
เศร้าแน่เศร้าแน่หน่าจังเฮาจะไปลองกินตลาดถ้ามันบ่คือ
เอาพ่อลองกินตลาดจังไดมาแถวนี้บ้านเพิ่นเนี่ยนี่ให้เกียรติเพิ่น
โอ้กันนันลาเฮามันเฒ่าแล้วมันต้องร้องเพลงนี้
เพ่งใด
ย้อนเกิดมาโดนจึงต้องทนอยู่คนเดียวผู้บ่าวกะบอแลเลียวจึงอยู่คนเดียวจนเฒ่าจนแก่
เร็วเร็วเร็ว
เอิ้นบ่าวสำน้อยกะบอมีไผที่หันมาแลย้อนเฮาเป็นกะเทยแก่แล้วพอแล้วแม่มึงบ่แก่สันเต
โอ้ย
บักผีกินข้อมัน มาหากูกูให้ตัวยี่สิบบาทอยู่ตัว อีห่านี่ก็ได้
มึงคือตาเดียวจังสี่ยิบปอบมึง
เอาเขาเขาไปนั่งสิบสองแม่
เอามึงนั่งสิบสอง
เอากูถึงยักจกตากูเหลือตาแล้วเดี๋ยวมึงต้องตาบอดเหมือนก็มาบอดเหมือนฉัน
เอากูกระบอดคือกัน
บอดใช้
เอากูบอดตาใสแหม่
อีห่านี่บอดมาลงทุนเนาะยับว่าพี่มาใกล้ๆกูนี่
เอาคือสิยับไปใกล้เถอะ
ไม่ใกล้กูก็ยาชิฟันนี่นะ
แม่นหยังจ่าสิฟันเนี่ย
ใกล้เคียน โอ้ยอีผากมึงเอ้ย อ้าปากหัวขึ้นว่ามันสร้างตายในปาก ก็มาเหม็นคักเหม็นแน่ถึงมาไปแปลงจักเทียติดแถวไหม
แปลงอยุนแต่ว่ายาสีฟันมือนี่บ่ได้แปลงมันเหมิด
ให้เอาไป
สบู่ล้าง
ขอบคุณขอบคุณเด้อลุย
อีหาเลี้ยวทราบนี่นะมึงนี่เนาะ
ใจกูบ่อยู่กับเนี่ยกับตัวกูบ่กูบ่แต่บักเบอร์สิบ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไฟ กูขอสายชาร์จเสียบชาร์จผัวมึงอีกบาทไม่เหมือนแบตสิละ
ไอ้ป้าดเนี่ย
แม่นหยังเธอ
หาขวบมึงเอ้ยกูเห็นตั้งแต่บักเบอร์สิบลงงวกไปพ่อพุ่นเฝ้าไปหาใบขามป้อนมาเดี๋ยวนี้
เอามาหยัง
เอากูจะมาต้มใส่อึ่งแหม
ไว้ อันนั้นมันใบขามบ่อยู่นี่นั่น
เอาบ่อยู่เฮ็ดจังไดสนะ
ผักอีตูก็หันยังไข่อีกสวนหนึ่งกับบ่เศร้านี่นั่น
เศร้าหยังเศร้าหยัง
เศร้าข้าว
ป้า
เสียใจรุ่นนี้บ่มีข้าว
เป็นหยัง
กุย
เดี๋ยวเบิ่งมึงเคยเห็นบ่
เป็นหยัง แม่นหยังเหรอ
อึงกับเขียดอีโมมันเสื่องกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเบิ่งหน้ามากันไพ่เนี่ยจะเข้าก่อนเฮ้ยง่วงวะพี่
เฮ้ย
งอกู้
เออ
เออ
มึงมึงง่วงไปหาพ่อมึงติดหลังหัน ให้ง่วงวะพี่ เฮ้ยปีไหน
ลุย
ปีไหนปีไหนก็เอาแต่พี่บ้ามาเล่น
ลุย วันบางนี่ติพารถลูกไส้เฮ้าแม่
บอแม่
แค่บอกนะ
เดี๋ยวอีหามึง
ตอนกูเบกออกที่แรกมันรอๆนี่มันถึงไปเป็นยังซีไม่ได้นะ
เดี๋ยวอะไร มูเจ้าว่าผู้ใดนี่
ไผ่
ไอ้
ยักษ์
ยักษ์
ยักษ์ไข่ยักษ์
เอา อีเมลี่ตัวสนา
เออเมลี่
เอา
แมน
ยักษ์ตัวนี้ล่ะเมื่อวานอยู่วงไฮโลกูพ่อยืนอยู่ข้าง
โอ้ยอีหายมันมันมันยักษ์ไฮโล ยักษ์กินคน
เอา
อยากกินคน
ยักษ์มันกินคนตี
ค่ะ
เออ
เอาผู้ตู่ว่ามันยักษ์ผู้ตู่คือกินคนสนะ
เมนอยู่
กินมังเดม
กินค่อยมัน
เดี๋ยว
โอ้ยอีห่ามึงกินเพราะสันเบอร์สิบเนี่ย
บอกกูมื่อนี้กูจำศีล กูกินมังสวิรัติมื่อนี้
มึงจ้างอีหยังมันจะมานะมึงเหรออีไฟ
เอ้ามันอยู่กับข้าลม
โอ้ยอย่าว่าเขาลบรุ่นนี้กูมาหาแต่จ่ายเงินเด้อเป็นไหน
เป็นจังไหน
กาวสองปอกก็ได้
เดี๋ยว นางเมลี่ลูกไผ่มูเจ้าเด้
โอ้ย
เดี๋ยว
บ่สมลูกเฮ้า
นางเมลีครับนี่คือคุณย่า
ไผ่
แม่พลด
เนี่ย
เออ
กูเลยนะนะสิบสอง
มึงลองยางมาเบากับกูตู่จะเข้ากันน่ะ ลูกมันนี่มึงเบากับกูเด้อ โอ้
บลมไป ลมบ่ได้ลมบ่ได้
มันผู้หน่วยพูด
คันลมมันจะเป็นของเก่าลมบ่ได้
โอ้ที่
ค่ะ จะว่าญาขอรู้เรื่องบางหนาญากูว่ามันปลาไหล
นั่น จังสีเห็นจังสีนะคะ
ค่ะ
คันเจอลูกรถของฉันล่ะเธอสิหนาว
เมนแล้วเพราะว่าลูกรถผู้สันจะกี่เห็นงานลงน้ำแข็ง
ถูกต้อง
เฮ้ย พระรถอยู่ไสล่ะ
เอ้ารถออกมาแล้ว
โอ้อนาถวาสนาฟ้าลิขิต
โอ้โห
โรคโควิดติดกันหมดทุกคนมาแล้วนะ
เริ่มไปแล้ว
แต่ตอนนี้ฝีดาษลิงก็ตามมา
ส่วนตัวข้าขอสูบซาก็แล้วกัน
ส่วนตัวฉันขอสูบม้าได้ไหมหนอ
เชิญคุณไปถามพ่อมึงยืนอยู่นั่น
ตำรวจกัน
ไม่ต้องถามเราหลอยสูบก็แล้วกัน
นิสัยเก่า
เห็นไหมนั่นรถจอดรอพ่อมึงมา
รถตำรวจมึงเอาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขัดหน่อย
ผู้ใดนี่
อันตัวข้านี่แหละชื่อว่ารถ
โอ้รถรถ
แสนลันทดซ่อมรถไปเรื่อยๆ
ซ่อมประจำเราทำสุดจะเหนื่อย
ถึงจะเหนื่อยสตรีไม่มีสน
อานิจจาเกิดมาไม่มีคู่
อ้าว
พอสาว
เพราะสาวรู้ว่าอู่เรามันจน เสื้อผ้าเก่าเปื้อนเขม่ารถยนต์ ก็ต้องทนเฝ้าอู่อยู่ต่อไป
เสีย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 ช่วยด้วยเสียเสีย เสียเสีย เสีย
สายสายเสีย
นั่นแม่เสียแม่
ที่พอกูไม่ได้เสีย
ไม่หยังสัน
กูอยู่ทุนวังแรง
มันว่าเป็นเสียให้โล่เสียภัย
เออ
เสีย
เสียอันเป็นโตอันพี่น้องกับแมวอันแม่
ไทเกอร์ไทเกอร์
มันบ่แม่นเสียบ่แม่นแมวโอ้ยอีนี่ตาบ่มีคนน้อยเนาะมึงเอาอะไรมาดู
อืม
กู ฤาษีเลยนี่ พี่สีเลยนี่
พี่สี
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อถอะอันเขาตื่นเสียอันบักผัวอันอีไฟมันไม่ได้สนใจอย่างนี้คุณชุยเฮ้ย
ว่าแมนมันลึงกับเสียแล้วบากันนี่
อันอันนี้ผู้ใดนี่ เขาปลดล็อกหรือมึงมานั่งซึมอย่างนี้นี่อีปอบนี่ก็ได้
มันบ่แม่นมันหิวซ่าเด้อตัวนี้
เมาไปทั่ว ไพ่ก่อน
เอาเผาเผามาหอดแล้วก็เผาเลย
เผายังเผา เผายังอีก
เอาขอเชิญญาติทางฝ่ายเจ้าสาวขึ้นถวายผ้าไตรรอง
เอา
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ท่านฤาษีคะ
เนี่ย
อันนี้มันเป็นงานมงคลสมรสระหว่าง ลูกรถ
เออ
กับอีนางเมลี่
แมน
ขันแต่งงานกันแล้วพวกฉันยังสิได้ใส่ตา
ว่า
เออ
มันว่าเป็นงานศพ
ใส่ ใส่เมลี่
นั่นล่ะเมลี่
นี่ดิ
ใส่พะรถ
นี่เด้
เอามาเอามาแม่
ยังอ่ะ
ไม่ยัง จ่ายมา
ได้ยัง
เอาค่ารถไหม
โอ้ย
เขาว่ามึงเป็นพระโลด
อืม
อันนี้ก็ไหลบีดที่กันนั่นนี่เนาะ
พับพับไผ่ไผ่ก่อนนี่
เมลี่ค่ะ
เมลี่เมลี่
ว่าที่เมีย
เอา มาอยู่ในโปรไฟล์คือจอยจอยขาวขาว
มันแต่งเอาโปรไฟล์น่ะนะ
บางทีพะรถ
เอานางลงเดี๋ยวพ่อสิสู้ขวัญให้
เออ
เอา
ลูก
สู้
นั่ง
นางลง
ขวัญนอนหยังนะดิ
เอากระแต่งงานระหว่างกบกับลิงนี่นี่
บ่ บ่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 ขอมาแจ้งดอกครับว่ารถเป็นจังสี่มันว่าลื่นกันก็ประกอบกู้ไข่เลย
เอา ให้เรียกเอา ระวังเงี้ยวๆกับสันๆมึงสิเอาอย่าง
วายมึงน่ะมันเงาอยู่แต่ว่ามันถึงสั่น
นั่น นั่น
อืม
แต่ว่านี่มันสั่นแต่มันถึงเงา
อย่าไปอย่าไปเปรียบเทียบใส่เง่ากับสันให้เรียกเอาระวังลิงกับคนบ่พ่อมึงสิเอาหยังเอา
ต้องแต่งต้องแต่งขันว่าแต่งพวกกู
เอาพี่
แมน
สองคนสิว่าได้ตาพวกกูสิตาบอดไปตลอดชีวิต
ก็ได้ตามาขึ้นดิ
เอาจังสี่
เอาจังไหนล่ะ
ขันอยากได้ตาเขาไปเอาอยู่ในถ้ำเด้อ
อ้าวทำสิไปในตัวหูทีทางเนาะ
เอาเขียนป้ายไว้อยู่ไปน้ำอักษรป้ายนั่นแหละ
อืม
เอา
น้องเม่บอกว่าจังสิ
สิไปเอาหยังก่อน
เอาตา
เดี๋ยวตา
แม่ยายสิอยู่กับไผเอาตามาแล้ว
โอ้ย ประกอบนี่ก็ได้ตาหมายถึงน้อยตาแม่ที่มัน
ด้วยตานี่แม่พี่เนตร
จ่อไปนี่แม่
ว่า
เออ
ตกลงกันแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วมันบอก
จ้า
ให้พี่สีถามนะ
ตามหยัง
แล้วถ้าไปเอาปะถ้าถ้าไปเอาตาแล้วเขาสิไปจังไดกัน
แม่นแล้ว
เอากัน นี่เด้ชี้เหี้ยนี่เด้ไปไหม
ฮะ
เอา
ชี้เหี้ยไปเลย
เจ้าบ่เลียติ
ฮะ
เจ้าบ่เลียติ
บอกข่อยบ่มักเลี้ย
มา
ข่อยมักอม
อืม
ขี้เลี่ย
คนหลายๆสิขี้ไปจังไหนเนี่ยน้อยๆนึงอ่ะ
เอาไปยังจังสิบ่ได้
ประกอบกูนั่งตัก
กอบกอบกู้ลุกขึ้นมาก็ลูก
ชื่อหยังก่อ
กอบกู้
เป็นตะกู้บ่เบิดบ่เนาะ
โอ้ย
วัคซีนนี่
มันบ่น่าสิซื้อบักกอบกู้เลย
กูคืนยากกูสินอนหลับได้บักกอบกูไปลักเสื่องกูออกลูกมักสิเป็นอีหยังเนาะบัดนี้
มันน่าสิซื้อบักอดอยาก
เอาให้ไปจังไหนบอกนะ
ไปยังไงล่ะ
เอามันสิยากหรือ
อ่า
เขามีเวทมนต์
เออ
ที่
เฮ็ดให้หอได้
อืม
ปะนั่นเดียว
ขี่น้ำกันเลย
เอาชี้ชี้ชี้
พระฤาษีนางหัวเลย
ฮะ
พระฤาษีนางหัว
โอ้
ซุ่มนี่นางกลาง
มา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 เอาโอ๊ย
นั่ง
มาเล่นลูกอ่านดอกเนี่ย
อ่ะ
ให้
สี เมาซ่า
เอามึงบอกกูนั่งหัวเนาะ
กูว่า
เบี่ยงลงเดี๋ยวนี้
เฉพาะวีซ่ากูบ่แก่กล้าจักเทื่อย้อนพระฤาษีปัญญาอ่อนนี่ล่ะ
สิมาแจกหน้าจังไหนเขาผายเหมือนพ่อแห้งเรา
นั่งไปเลย
ท่านผู้โดย ท่าน ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
เอาบาดนี้
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ขึ้นมา เฮ้ยประกอบกูมึงมานั่งตักอีแด้
ไม่ค่ะ
มึงยังห่วงอยู่อยู่นี่
โอ้ยเห็นตัวให้จะที่กูกับห่วงอยู่เลย
เอา
แสดงว่ามุกหลายขนาดได้บักนี่
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่บริการของขนคิงลุกแอร์ไลน์
เป็นแต่ว่าอยากไปเถอะ
เป็นตะได้ตาบ่เนาะ
จะพาท่านโจรทะยานไปตึกโอ้ยไปค่ะไปค่ะ
บ่ไปครับ
เอา
ประกอบกู้
บ่ไปดอก
เออ
เอาอย่าคือทิมเรือมาเนี่ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยมากอบกูเอาเกิบมึงเดี๋ยวนี้
กอบกู้เกือบมึงเสียกอบกู้
มากอบกูมาเกิบมึง ไปแล้วเว้ย
มึงเอามาเกือบกลับมาเอาเดี๋ยวนี้
ว่ามักภาคเนาะได้เล่นตล
ย่างดีๆดู
ได้เล่นตลกเที่ยเดียวจนมึงทาไงเนาะ
พูด
พี่นามึงกูยันตกงานอยู่เด้อ
โอ้ย
มักรถ มาขี่ง่ำไปเอาตา
ไม่ขี้เฮียนี่แหม่
ได้ได้
มึงสิอยากให้แม่ได้ตาขึ้นบ่ก่อน
ก็ได้น้องไม่แล้ว
สอนเขาดีๆลูกออกมาเป็นนังสันนี่แม่
ไปมาดิเรือไป
อ่ะมันคือว่าไปล่ะ
เนี่ย
มันติดลมหรือมันเป็นอย่างไร
สงสัยมันสิยางแตก
เออ เอาลูกไปพอแซบ
ไปแซ่บ
เอินถ้าพอแซบแต่พอลุยเบิ่นดิ
ทั้งเบิดเบิดเบิด
มึงบ่มีอิทธิฤทธิ์คือแซ่บเนาะ
ไปโยกไป
โอ้
โอ้ยโอ้ยกูเดียบักกอกมึง
ออกสิไปย่านตายยังเขาเขาแห้งแล้ว
ไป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 
ครับครับครับให้ตลก
ตก
มา